สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ขนลุกเลย ย้อนคำทำนาย หมอดูชื่อดัง พูดถึงความรัก แอฟทักษอร ปี 2566 เปิดดวงเดือนธันวาคม ยิ่งเป๊ะเวอร์ ทำเอาแฟนๆ ได้ยิ้มแก้มปริหลังจากลุ้นเชียร์กันมาตลอด ให้แอฟทักษอร ได้มีความรักหัวใจเป็นสีชมพูบ้าง ได้มีความสุขกับเขาเสียที กระทั่งล่าสุด หลังจากที่นนกุลและแอฟได้เปิดใจว่ากำลังคบหา ศึกษาเรียนรู้ รอเลื่อนสถานะแฟน พร้อมติดจรวดเมื่อถึงเวลาที่พร้อมนั้น ถือเป็นความรักที่ทำให้แอฟได้มีพลังดีๆเข้ามา แฟนๆที่ลุ้นมานานก็มีความสุขไปด้วย ขณะที่ย้อนคำทำนายของหมอช้างทศพร เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ทำเอาขนลุกกับความแม่นเป๊ะ โดยหมอช้างได้มาเปิดดวงปังปี 2566 กับ 12 ราศี ตอนหนึ่งได้ทำนายราศีปังเรื่องความรักปี 2566 ปรากฏว่าราศีตุลมาแรงอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นราศีของแอฟ โดยหมอช้างยังบอกอีกว่า ราศีตุลมาเบอร์หนึ่งเลยปีหน้า เรื่องความรัก ต่างอายุ ต่างวัย ต่างชาติ ต่างศาสนา ในปี 2566 ดวงดาวแห่งแสงสว่างเข้ามา เตรียมให้พร้อม เปิดได้ปีหน้า เปิดได้แต่ต้องเปิดปี 2566 ราศีตุลถ้าโสดอยู่ มีโอกาสสละโสด แถมล่าสุดหมอช้างยังไปทำนายดวงชะตาเดือนธันวาคม 2566 ในรายการหนึ่ง ทำนายถึงความรักของราศีตุล ก็ตอกย้ำเข้าไปอีกถึงความรักเดือนธันวาคมนี้ว่า เป็นช่วงเทศกาลสละโสด เปิดตัว มีความรักที่ลงตัว คนโสดเจอคนที่ใช่ ตัวจริง